วันนี้ Garen ดาบเขียวว่ะ ก็เห็นว่า skin มันเท่ดี มันก็ดูแบบเนี่ยเห็นมังกรไหมเห็นมังกรไหม แล้วก็เริ่มจากการฟาร์ม buff แดง แต่กว่าไอ้เจ๊จะมานี่ไม่ต้องมาแล้วมั้งเนี่ย แล้วก็มาฟาร์มหินต่อ แล้วก็ฟาร์มไก่ว่ะ แล้วหลังจากฟาร์มเสร็จผมก็วิ่งมารอ counter gank ไอ้คินเด็ด แล้ววิ่งไปตีหัวไอ้เซตเลย รู้มันจะต้อง W แน่นอนก็เลยวิ่งเลยมานิดนึง แล้วโบลิแบร์แม่งตายว่ะ ตอนนี้ก็คือซวยแล้วต้องเอาเซตให้ได้ ก็เลยวิ่งไปตีมันในป้อมเลย แต่ว่าเหมือนจะตายว่ะ แต่ว่าไม่ตายตายไม่ตายว่ะ นี่กด W เลย และห่วงยางมาช่วยพอดีก็เลยรอด แล้วผมก็วิ่งมาฟาร์มไก่ต่อ แล้วผมก็เลยจะวิ่งไปฆ่านักรบเพราะเห็นยังไงก็ได้แน่นอน 100% แต่ว่ามีไอ้ก้ามที่ไหนไม่รู้มาดึงว่ะ ตอนนี้คือแย่ละ แย่มาก ก็เลยจะวิ่งไปตีมันอีกสักทีหนึ่งแต่ว่าอยู่ดีๆก็ได้มาตีเลสใหม่เฉยเลยว่ะ แล้วผมก็เห็นว่าเลนล่างนี่แย่แหละ ผมก็เลยวิ่งมาช่วยคาม่า
An ally has been slain.
แล้วจะวิ่งไปตีไอ้มังกร แต่ว่ามีหุ่นยนต์มาสกัดดาวรุ่ง แล้วมันไม่ตายว่ะ ก็เลยต้องวิ่งหนีไปก่อน เพราะตอนนี้มันสู้ไม่ได้ และคาม่ามันไปทำยังไงไม่รู้ให้มันตายอย่างนั้นวะก็เลยวิ่งไปหมุนไอ้พวกนี้ให้หมดเลย ไอ้ห่วงยางมา แต่กูตาย แล้วผมวิ่งไปฟาร์มหมาป่า แล้วก็ต่อด้วยคางคก หรือว่ากบวะ แล้วผมก็วิ่งไปเจอไอ้ jungle ฝั่งตรงข้ามก็เลยจะวิ่งใส่เลยวะแต่ว่ามัน slow แล้วห่วงยางก็วิ่งมาจะฆ่าพอดี แล้วมันก็กด ulti แล้วผมก็กดปุ่มเอาเพย์ปุ่มเดียวเท่านั้น โคตรง่าย แล้วผมก็กำลังฟาร์มวอยงาบอยู่ฟินๆ ตีตัวแรกตายไปแล้ว แล้วพอจะตีตัวสุดท้ายเนี่ยแม่งก็มีใครไม่รู้ว่ะกระโดดมา ผมก็เลยวิ่งไปตีหัวมัน แล้วก็ auto รอ skill E cooldown แต่ว่ามีไอ้แกะที่ไหนไม่รู้วิ่งกระโดดมา ผมก็เลยวิ่งไปซัดมันต่อ แต่ว่าเหมือนจะตายแล้วว่ะ แต่ว่าไม่ตายเพราะเพื่อนมาพอดี แล้วก็มีไอ้ก้ามเลนบนมา ผมก็เลยดึงดูดความสนใจมัน ให้มันกดใช้ skill มั่วๆแบบวิ่งเข้าวิ่งออก มันก็กดอะไรไม่โดนเลยว่ะ แล้วผมก็วิ่งไปตีหัวแล้วก็หมุนมัน
Rampage.
แล้วก็ไปต่อที่เลนล่าง ก็คือผมจะวิ่ง sneak เข้าไปในพุ่มให้มันไม่รู้ว่าผมมารอ counter gank แต่ว่าผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไอ้คาม่าถึงวิ่งไปให้มันฆ่าอย่างนั้น แต่ว่าผมก็ trade มาได้ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วผมก็จะวิ่งไปซัดไอ้ jungle ว่ะ แต่ว่าลืมว่ามันเป็นคินเด็ด แล้วมันไม่ตายอะดิ อย่างนี้ใครตาย ไม่มีใครตายทั้งนั้น ผมก็เลยกด Predator วิ่งใส่ไอ้หุ่นกระป๋องนี่ ก็หมุน แต่ว่ามัน slow อ่ะ ผมก็เลยจะไปวิ่งตีไอ้มังกรแทน ไอ้หุ่นกระป๋องก็ดึงมาหาตัวเอง ทำให้ตัวเองตาย ตอนนี้คือสู้ไม่ได้แล้ว ผมก็เลยต้องวิ่งหนี แล้วผมก็วนกลับมาใหม่เพราะว่าแค้นมาก และหุ่นกระป๋องก็ดึงกูอีกแหละ ผมก็เลยวิ่งไปหมุนเพื่อนมันตาย แล้วก็ไปปักดาบแห่งแสงฟินเลย แล้วผมก็ได้มังกรไฟ แล้วก็กลับมาไดป้อมเลนบนต่อ แล้วผมก็เห็นว่าทีมผมเนี่ยมันตายว่ะ แล้วห่วงยางมันกด ulti โดนเยอะมาก ก็เลยทำเหมือนจะเข้าแต่ว่าไม่เข้าว่ะ ผมก็กด Predator วิ่งไปตีไอ้ jungle อีกรอบนึง แต่รอบนี้มันกด ulti ไว ผมก็เลยรอ auto ทีเดียวแล้วมันตายเลยว่ะ แล้วระหว่างที่ผมแคมป์พุ่งผมก็เห็นไอ้นักรบวิ่งมา ผมก็เลยวิ่งไปหมุนมัน แล้วมันก็โดนไอ้ห่วงยาง delete แล้วผมก็กำลังโดนพวกนี้รุมกระทืบ แต่ว่ามันหนีว่ะ แล้วผมก็ทำตัวเหมือนจะเข้าแต่ว่าไม่เข้าสักที แล้วผมก็คิดว่าอยู่ไปก็ไม่ทำอะไรก็เลยไปที่อื่นดีกว่า แล้วผมก็ได้มังกรเฮกเทค แล้วห่วงยางก็ ulti โดนหลายคนอยู่แล้ว ผมก็เลยวิ่งไปปาดแม่งให้หมดเลย แล้วผมก็วนกลับมาจะไปฆ่าไอ้นักรบแต่มันแฟด ผมก็เลยหมุนแล้วกดปุ่มเอาเพ ก็คือตอนนี้ก็ต้องหนีตายจากไอ้ก้ามแล้ว แล้วผมก็โดนจับทุ่ม แล้วเจสก็ตีมันออกทำให้ผมไม่โดน W หรือมันยังไม่กด มันยังไม่กด เพื่อนเกือบตาย เลยรีบกด Q วิ่งไปตีหัวมัน เพราะเดี๋ยวเพื่อนผมตายแล้วก็วิ่งหนีออกมา แล้วก็กลับมาใส่กับไอ้ก้ามต่อ แต่รอบนี้มีห่วงยางมาช่วย แต่ว่าไอ้ห่วงยางไม่มี damage เลย ผมก็เลยหาจังหวะเข้าไปเอาดาบปักไอ้เซต แต่ว่ามันไม่ตายว่ะ และทีนี้ใครตายอีกแล้ว ไม่มี เพราะผมอึดมาก แล้วผมก็กำลังจะวิ่งไปใส่นักรบอีกแล้ว เพราะว่าคาม่ามันล็อกโดน ผมก็เลยกดโกดเพื่อที่วิ่งไปตีหัวมัน แล้วก็หมุนจนมันตาย แล้วผมก็จะไปฆ่าไอ้หุ่นกระป๋องต่อ เพราะว่าไอ้หุ่นกระป๋องเนี่ยมันน่ารำคาญมาก ก็คือผมจะฆ่าอย่างเดียวแล้วผมไม่สนใจใครทั้งนั้น แล้วผมก็หมุนมันแล้วก็ตีหัวแตก แล้วหันกลับไปดูว่าเพื่อนเป็นยังไงบ้าง ไอ้คาม่าคือตายไปแล้ว แล้วเพื่อนก็ฆ่าไอ้คินเด็ดให้
Enemy double kill.
แล้วผมก็ได้ป้อมมัน แต่ว่าโดนไอ้เซตล้อมว่ะ ก็เลยทำเหมือนจะไปตีหัวไอ้มังกร แล้วก็วิ่งหนีเข้าป่าไปเลย และวอลีแบร์ก็มาช่วยพอดีมันก็เลยถอยไป แล้วผมก็มาใหม่แล้วรอบนี้จะวิ่งไปตีไอ้คินเด็ดก่อนเลย แต่ว่ามีกล้ามโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ ตอนนี้ก็คือต้องหนีตาย เพราะมันสู้ไม่ได้เลย
Enemy killing spree.
แล้วตอนนี้มันตีมังกรอยู่ผมเลยจะวิ่งไปล้านมังกร แต่ว่ามันไม่ทันแล้วอ่ะ ก็เลยวิ่งไปกด Q ใส่คินเด็ด ulti แล้วก็วิ่งหนีเลย แล้วคือในหัวนี่คือตายแน่นอน แต่ว่าไม่ตายว่ะ คือมันหลบทุกอย่างเลยไม่เข้าใจงง แล้วผมก็วิ่งมาด้วยความเร็วของ God Speed วิ่งมาหมุนไอเซฟตายไปหนึ่งตัว ก็คือตอนนี้นัวมั่วมาก แล้วผมก็วิ่งไปได้ป้อมไอ้นักรบ เพราะมันคิดไม่ถึงหรอกว่าจะมาจากข้างหลัง นี่ ก็ ulti อัดไอ้หุ่นกระป๋องตายไปหนึ่ง แล้วผมก็ได้ป้อมมัน และไอ้มังกรมันก็พ่นไฟมา ตอนนี้คือต้องหนีตายแล้ว ผมเห็นเพื่อนจะตายผมก็เลยวิ่งทำเหมือนจะไปฆ่ามัน แต่จริงๆแล้วเข้าไปหมุนแล้ววิ่งหนีว่ะ แล้วก็รอดทั้งคู่เลย โคตรฟิน ทีมผมมันเปิดไฟอีกแล้ว ผมเลยต้องวิ่งไปช่วยพวกมัน แล้วตอนนี้คือไม่มีทรง ก็เลยวิ่งผ่านทีมกับแกะตายไปตัวหนึ่ง ก็เลยจะฆ่ามังกร แต่ว่ามันแฟดหนีไปเลย ผมก็เลยวิ่งอ้อมอ่ะ ชาร์จพลังวิ่งอ้อมอ่ะ อ้อมไกลมาก วิ่งจะไปตีหัวมังกร แต่ว่าอยู่ดีเครื่องก็ช้าเฉยเลย อันนี้คือตายแน่นอน แล้วผมก็จะวิ่งหนี แต่ว่ามีมือปริศนาดึงกลับมาที่เดิม แล้วตอนนี้คือไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ก็เลยเอาไอ้บิทแข้งไปด้วย แล้วก็หมุนหนี แล้วเหมือนจะรอด แต่ว่าไม่รอดว่ะ แล้วผมก็ฟื้นจากความตายมากดโกดวิ่งเหมือนจะเข้า แต่ว่าไม่เข้า แล้วก็แทงไอ้มังกรไปทีหนึ่ง ผมก็เลยวิ่งหนี เพราะมันเหมือนเริ่มจะมายิงผมแล้ว แต่ว่าไอ้ห่วงยางมันทำอภินิหาร ผมก็เลยวิ่งเข้าไปหมุน โดนทั้งทีม ลดเกาะหมดเลย แล้วก็ตายไป3เหลือพี่ก้ามเลือดอย่างเยอะ ผมก็เลยจะวิ่งอ้อมไปฆ่าไอ้หุ่นกระป๋อง และไอ้หุ่นกระป๋องมันก็ตาย เพราะว่ากดปักดาบ 1,867 damage แล้วผมก็ไปซอยป้อมมัน แต่ได้แค่ป้อมเดียว เพราะว่ามันเกิดแล้ว ก็เลยต้องวิ่งหนี แล้วมันก็มีคนเปิดไฟ แล้วผมก็โดนไอ้หุ่นกระป๋องยก แต่ว่ามีใครไม่รู้เดินไปไหนของมันก็ไม่รู้เนี่ย แล้วอะไรก็ไม่รู้ของมัน งงไปหมดละ ผมเลยปักแม่งไปอีกรอบหนึ่ง แล้วมันไม่ตาย แล้วผมก็ได้บารอน แล้วผมก็ดันมาถึงนี่ แต่ว่าหันไปเห็นว่ามันสู้กันที่ตรงเลนกลาง ผมก็เลยจะวิ่งไปช่วยเพื่อน แล้วผมก็เล็งไอ้มังกร แล้วก็วิ่งไปตีหัวมัน แล้วมันเดินไปโดน ulti เคี้ยหน้าตาย และไอ้หุ่นกระป๋องนี่ก็จะตายเป็นรายต่อไป ผมก็เลย auto แล้วก็ตีหัวจนมันตาย แล้วก็กด ulti ใส่ไอ้เคี้ยนี่รอบที่3
Triple kill.
แล้วก็ชนะ
A summoner has disconnected.